เอาสบู่เอาเอาอะไรที่มันใช้ได้ จะได้จริง
แล้วน้ำที่ในหมู่บ้านใช้คือเอาน้ำจาก
น้ำประปาภูเขาค่ะ
เออก็ใช้ด้วยกันนะ
อ๋อ ประปาภูเขา
ใช่ค่ะ
แล้วเราเสียค่าน้ำยังไงคะ
อ่า เสียเป็นรายเดือนนะคะ ให้กับคนที่มันที่เขาไปทำไงแล้วแต่หมู่บ้านนะคะ บางบางที่ก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ
อือฮึ
หกสิบเจ็ดสิบก็ว่ากันไปอะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้ ทำไมมันถูกกว่าในเมืองอีกคะ ประปาในเมืองมันยังแพงกว่านี้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยน้ำประปาภูเขาถูกกว่าอีกเดือนหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมคะที่พี่บอกราคาสูงสุด
ใช่ใช่ใช่เออเขาเก็บ ไม่แน่ใจว่าเป็นปีหรือเปล่าอ่ะน่าจะเป็นปีอะค่ะ
โอ้โห
โอ
เห้มือนเหมือนบำรุงอะเป็นค่า
ใช่ ใช่บำรุงแบบบำรุงพวกทงพวกท่ออย่างเงี้ยเวลา
ตรงนั้นก็เป็น
อ่าอ่าใช่
มันเสีย
เตา
บำรุงท่อมั้ง
ต้มเกลือ
ก็
ครับ
ดอกเกลือ
อืม
อืม อ่ะเลือกผลิตภัณฑ์ได้กลาง
อ่ะ เอาไปหยิบมา เดี๋ยวสแกนทีเดียว นับ
เย่
หนึ่งถึงสิบ
แป๊บนึง
หนึ่งถึงสิบนี่ถ้าเลยสิบนี่อดเลยนะหนึ่ง
เอ้ ยอย่า อันนี้หนูเหมาะกับหัวหนูมากกว่า
สอง สาม
แล้วแต่หนูชอบเลยเปิดฝาดมกลิ่นได้นะ
สี่
นะแล้วแต่หนูชอบกินเลย
ห้า
เฮ้ย
หก
ขายยังไงอะคะ
เจ็ด
จ้ะ
กระปุก
ขาย
กระปุก
เท่าไหร่
ยังไงคะ
ละหกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาทแล้วเด็กสบู่
แล้วสบู่อะคะ
สบู่ขวดละหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยคือปริมาณ
อ่าสี่ร้อยกรัมค่ะ
สี่ร้อยหนึ่งร้อย สี่ร้อยมิลลิลิตรหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะถ้าใช้ดีก็มีเบอร์โทรคุณพี่สามารถโทรสั่งได้นะมี add ไลน์มาตามเบอร์โทรนี้ได้เลย
แล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์
ใช่ก็ส่งให้ค่ะ
ส่งได้
อืม
ส่วนใหญ่ที่นี่กินข้าวกันตรงไหนคะร้านร้านไหนแนะนำคะ
อ่า ส่วนมากเขาจะปิดกันเนาะเพราะว่าตรงช่วงนี้ช่วงเทศกาล
อืม
ไม่รู้จะแนะนำยังไง <laughs> ร้านไหนเปิดก็ต้องกิน
ใช่ถ้าเจอร้านไหนเปิดก็แวะได้เลยค่ะ
ร้านไหนเปิดก็แวะได้เลยค่ะ <laughs> โอเค ตามนั้นเลยค่ะ
<laughs> เอาแล้วแล้วเกลือแบบนี้ไปทำอะไรอุ้ย
ค่ะอันนี้จะเป็นกระป่นค่ะ
อ๋อก็คือใส่
เอาไปปรุงอาหารทำกับข้าวได้หมดเลย
ปริมาณเท่าไหร่คะพี่
ได้เหมือนกัน
อันนี้
กี่กรัมเหรอ
อืม ประมาณสักร้อยกรัม
ไอ้ไอ้นี่กี่กรัม
อันนี้ร้อยกรัมได้
ร้อยกรัม
ใช่อันนี้แบบแห้งมันขึ้นเครื่องได้
อืมอืม
อืม
อันนี้กี่กรัมอะ
น่าจะสามร้อยกรัมแต่มันเป็นของแห้ง
อ่ะอันนี้คือเอาไปใส่ กินธรรมดาบ้วนปากอะไรเงี้
ก็จะเหมือนกันทำเหมือนกันเพียง
ใช่ใช่แต่
ยใช่ไหม
อันนี้ก็
อันนี้มันเป็นกระป่นไงสามารถไปทำปลาฟงปลาเผาเงี้ยได้หมดเลย
เออเป็นป่น เออแต่อย่างเงี้ยอย่างงี้ดีกว่า
อืม ใช่ใช่ฮะ แบบแบบนี้ดีกว่าเหรอ
อย่างงี้ทำอาหารแล้วก็ใส่เถอะโถแป๊บเดียวมันก็ละลายหมดแล้ว
ไอ้ที่พี่แว่นถือเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อ๋อ แล้วไอ้เป็นถุงที่ขนาดร้อยกรัมนี้เท่าไหร่นะพี่
ละ
อันนั้นห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้สิบบาท
ฮะ
อ่าถ้าเป็นแบบเกลือมันจะแพงกว่าแต่อันเนี้ยถ้า
ห้าสิบไม่ใช่
อันเนี้ยถุงละสิบบาท
อ่าอ่า
แต่ถ้าถุงละยี่สิบจะประมาณ ยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบ
อ๋อ
ใช่อันนี้
ก็คือทำอาหารได้เหมือนกับอันนี้เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นดอก
ใช่เหมือนกันแต่อันนี้จะมีประโยชน์ไปทางยาเยอะกว่า
อ๋อประโยชน์ไปทางยาเยอะกว่า
ใช่ และวิธีต้มต่างกันจะใช้ไฟอ่อนต้มมันก็จะคงความรสชาติเยอะกว่า
อ๋อ
อ่า
หนูเอาไปทำอาหารคือหนูต้องเลือกทำอันนู้น
อันนี้จะเป็นเกลือป่นค่ะเอาไปทำปลาพงปลาเผาได้หมดเลยแต่อันนี้ไปทำน้ำพงน้ำซุปก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้จะมีประโยชน์เยอะกว่า
อ่า
อ๋อ
คุณค่า
ใช่
ไม่ไม่ถ้าป้อมเลือกก็คือเดี๋ยวป้อมเอาอันนั้นถุงนึง
คุณค่าทาง เออเออได้อ่ะอันนั้นถุงหนึ่งอันนี้ถุง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึงเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้เดี๋ยวฝากพี่เขาไว้ก่อนจ่ายตังค์ไว้
ได้ค่ะ
อ่าจ่ายตังค์ไว้ก่อนได้
ลูก
เอาหยิบเลยครับ
ระหว่างนี้กับนี้เอาไหน
อามิน
อันนี้จะเป็นกาแฟค่ะลูก
ตัวเองใช้ขมิ้นลองขมิ้นแล้วตัวเองจะแบบ
เออลองขมิ้นก็ใช้ขมิ้นสิคะ
หนูเอาอะไรมั่ง
หนูแล้วหนูอะคะ
อ๋อเขาเลือกแล้วครับ
เลือกมาแล้วค่ะ
เลือก สบู่แต่สบู่ใช้ด้วยกันนะลูกนะ
มียาสีฟันเกลือด้วยนะคะแล้วก็มี
ค่ะยาสีฟันเกลือก็มี
สบู่เกลือ
อุ๊ยโอ้ย
สบู่เกลือก้อนละห้าสิบ
ใช้ดีนะคะอันนั้นใช้กับหน้าได้เป็นสิวอักเสบตามใบหน้าลำตัวได้หมดเลย
นี่ แล้วก็นี่ยาสีฟัน อืม
เนี่ยจะใช้กับหน้าค่ะแบบก้อนนะคะ เมื่อเช้าลูกค้าไปโหลลงเลยลูกค้าที่ใช้จริงแล้วกลับมาซื้อซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เนี่ยเอาเอาเอาสบู่ก้อน หนึ่งก้อนค่ะ
แม่แม่เอาก้อนหนึ่ง
ใช่ใช่
ลองใช้ได้ค่ะถ้าใช้ดีก็มีเบอร์โทรสามารถโทรสั่งได้
แล้วก็ยาสีฟันเกลือนี่คือใช้เป็นผงขัดนะคะ
ใช่เป็นผงสามารถแตะแล้วก็แปรงได้เลยอะค่ะ
อันไหน
เนี่ยค่ะด้านล่างเป็นกระปุกเหมือนยาหอมเนี่ยค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
ยาสีฟันเกลือ
เป็นยาสีฟันเกลือหนึ่งกระปุก
มันจะมีสมุนไพรผสมพวกก้านฟูรากข่อยอย่างเงี้ยค่ะ แตะแปรงได้เลย
อืมของหนูนะ
แต่แปรงมันก็เหมือนยาสีฟัน
อืม
โห
เลย
ค่ะถ้าอยากให้มีฟอง
แล้วมันมันต่างจากไอ้ด้านบนยังไงคะ
แบบซองก็เหมือนกันค่ะห้าสิบบาทเหมือนกันแต่ต่างแพ็กเกจแค่นั้นเอง
อ๋อแค่แพ็กเกจต่าง
แล้วแล้วแต่
ปริมาณกรัมเท่ากัน
กัน
เท่ากันค่ะ
อืม อันนี้เป็นครีมใช่ไหมคะ
จ้ะอันนี้จะเป็นโลชั่นที่ทาให้น้องเข้าไปเมื่อตะกี้ค่ะ
อ๋อโลโลชั่นคือร้อย
แล้วปอมเอานี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเอาเอาไปหนึ่งอัน
อันนี้ลองหรือยังลองลองลองไหมคะโลชั่นดอกเกลือ
อ๋อได้ค่ะชื่อ
มาแล้วถูให้
ลองไหม
อ่าแผนกถู ถูโลชั่นหอมมาก
มันไม่ได้มันไม่ได้กลิ่น
อืมเนื้อแน่น เนื้อแน่นมากเลย
มันจะ
แบบแนวธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงแนวกลิ่นตะปา
กลิ่นมันจะนัวนัวนิดนึง
อืม
ใช่
เอ้ยมีกาแฟดอกเกลือด้วยนะ
สปา
แต่ว่าวันนี้ปิด
ร้านปิด ใช่ค่ะ
หรือไม่ได้ขายแล้วยัง
อืม
ขายอยู่ค่ะ
ขายอยู่เนาะ
ขายอยู่แต่ปิด
แต่น้องเขายังเขาน้องเขาไม่อยู่
อ๋อคนทำไม่อยู่
ค่ะ ใช่
อ๋ออ๋ออุปกรณ์ยังอยู่ลืมไม่ได้ดู
อ่ะแม่ อืม
หอมอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ซอบบอม
อันไหนคะบัตบอมค่ะ
สบ
บัดบอม
ตีฟองในอ่าง
อ๋อ บัตบอม มีสบู่ล้างไหมดอกเกลือ
โอ้ทำได้หลายอย่าง เอาไป
เอามาใส่
ใส่กับอะไรจะทำอะไรก็
อือหือ
เอานี้ขวด
ค่ะเอามาแปรง
อันนี้ก็แปลว่า
นี้ไปใส่
รูปได้หลายอย่าง
เป็นแนวสครับ
เอาจริงก็อยากได้สครับด้วย
สครับผิวเอาแล้วเองไม่ได้เอาสครับเหรอ
อย่าง
เอาหยิบได้พี่เขาเอาไปอย่างหนึ่งเองก็เอาไปอย่างหนึ่งดิ
น้อง
เมื่อกี้หนูใช้ตัวไหนไปนะ
มะขามจ้ะน้องใช้มะขาม
มะขามหนูเอามะขามก็ได้หนูแนวต่างจากพี่เขาไป
เอามะขาม
โอ้ไม่เป็นไรกลับบ้านไปหนูก็ไปขโมยน้องใช้เหมือนเดิม
โหผลิตภัณฑ์หลายอย่างมาก
คือ
มีสบู่ ดอกเกลือสมุนไพรร้อยหนึ่ง
ของป้อมจ่ายใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่แล้วอะ โอเค ไป
หนึ่งสองสามสี่
น้องแต่มาแบบ
มีเกลือ
ช่วงเงียบๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เอ๊ะแล้วถ้าคุณค่าทางอาหารสมมติถ้าเราเอาไปทำอาหาร
ล้างผักผลไม้
ค่ะ
คุณค่ามันยังคงอยู่เพราะว่าอาหารมันเป็นความร้อน
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
นี่
ใช่ใช่
คาเลนก็มา เกลือล้างผักผลไม้ อันนี้เป็น ดอกเกลือ
เนี่ยดอกเกลือที่เราเอาไปหนึ่งอะ
ของพี่แว่นอ๋อพี่แว่นเอาถุงละร้อยไปเหรอ
เป็นสี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ใช่เอาถุงละร้อยไป
อืม
สแกนตรงนี้ได้เลยนะ
เฮ้ยพ่อจ่ายทีเดียวมั้ย
ไม่หนูสแกนไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องพ่อจ่ายเองแหม ยังไงจะจ่ายทีเดียวหมดเลยเหรอ
เย้น้องหอเลี้ยง
ดอกเกลือสมุนไพร
แถมดอกแคตัวนี้ให้อีกหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณสี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยสี่สิบค่ะสี่ร้อยสี่สิบ
อ่ะ ขอบคุณน้องก่อน
ขอบคุณค่ะ
จะหิ้วไปเลยใช่ไหมหรือจะฝากวะ
นี่ไปเลยนี่ไปเลยไม่เป็นไร
หรือจะฝากไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวมันจะได้เดินไปแล้วก็จะเดินเดินออกไปเลย
และอันนี้คือต้องไปดูตรงลำธารก่อนใช่ไหมคะ
มีอาหารป่า
ลำธารไหนดูลำธาร
นี่ไงลำธารตรงนี้
ก็ดูจากอันนู้นกับกับตรงนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ไปเร็วเร็ว
อันเดียวกัน
ลำธารเดียวกัน
ถ่ายรูปตรงสะพานก็ได้
ถ่ายรูปกันตรงสะพาน
ไปถ่ายรูปกัน
จ้า
ขอบคุณค่ะ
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 เดินทางปลอด